ภายนอกอาคารนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของถังขยะที่เป็นแก้วนะครับ ถังขยะที่เป็นแก้วตรงนี้จะเขียนไว้นะครับ Le verre นะครับ ก็จะเป็นถังขยะที่เป็นแก้ว ก็จะแยกออกมาอย่างนี้นะครับ นี่เป็นแก้วแล้วก็จะใส่ลงไป เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเป็นแก้ว เราจะไปดูที่เป็นขยะอาหารนะครับ นี่นะครับจะเป็นกล่องอาหารที่มีขยะอาหารนะครับ ก็จะทำการเปิด แล้วก็เทลงไปนะครับ นี่นะครับเป็นกล่องขยะที่สำหรับทิ้งอาหารนะครับ เพื่อให้อาหารไม่เน่าเสียในขยะรวมทั่วไปนะครับ นี่ก็เป็นการเก็บขยะแล้วก็แยกทิ้งขยะที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เพื่อนๆสามารถช่วยกันได้ แล้วก็จริงๆแล้วเป็นกฎหมายนะครับ เราต้องดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลการจัดการขยะ เพราะว่าขยะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นได้ที่ด้วยที่ตัวเราเองเลยนะครับ แยกขยะแล้วก็ทิ้งให้ถูกต้องนะครับ เสียเวลานิดหน่อยแล้วก็ถ้าต่อไปทำแล้วก็เราจะรู้สึกว่าทำเป็นนิสัยประจำนะครับ ก็จะเคยชินกับการแยกขยะแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ